ไปหาซื้อหยังไม่กินเลย
ภาพบรรยากาศนะครับสาวๆเล่นน้ำกันนะฮะ สามสาวเราสนุกมากเลยตอนนี้ ที่แรกไม่กล้าลงฮะ ตอนนี้สนุกมาก สนุกไหมสาวๆ สนุกไหมจ๊ะนี่น้องอะไรคะ น้องอะไร ไหนมารายงานตัวก่อนเร็วๆสาวๆ มารายงานตัวก่อน ครับ วันนี้นะครับ เราพาสาวๆมา เล่นน้ำกันนะฮะที่อ่างเก็บน้ำนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยลิงโจนนะครับ ในเขตพื้นที่ตำบลห้องแซงนะครับครับ ตอนนี้กำลังหาที่จอดอยู่นะฮะ พาสาวล่องแพกันนะฮะ เป็นกระท่อมนะฮะ กระท่อมลอยน้ำนะฮะเขียนเนี้ย เป็นพื้นที่ท่องเที่ยว อีกแห่งหนึ่งนะฮะของเขตตำบลห้องแซง อำเภอเลิงนกทานะครับ ทีนี้หาที่จอดกันนะฮะ นักท่องเที่ยวมาเยอะอยู่นะครับ ดูจากรถแล้วนะ เอ่อ ตรงนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว ทุกปีนะฮะของช่วงเทศกาลสงกรานต์นะฮะ นักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวกันที่นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมนะฮะว่าบรรยากาศ กระท่อมลอยน้ำ เป็นยังไงนะฮะ โอเคครับผม หาที่จอดครับ บรรยากาศแพนะฮะ ตอนนี้เราหาที่นั่งอยู่นะหาที่นั่งไม่ได้นะ เนี่ยบรรยากาศอ่างเก็บน้ำห้วยลิงโจนนะฮะ บรรยากาศ
อยากเล่น
อยากเล่นไหมฟัง
ก็เห็นอันมันจะตรงนั้นกลัว มาลงไปเล่นได้นะ ไม่ใช่ดูหนูก็เล่นแถวนี้มัน เฮ้ยยังไง
สาวสาว
มีตะข่ายให้
สาวอยากเล่นน้ำ บรรยากาศดีมากเลย ไม่ร้อนมาก เล่นได้ไหมตรงเนี้ย
ร้อยแพ้มาก่อนค่อยเล่น
นะ ภาพบรรยากาศนะฮะ
ดูเด็กดิ
ที่อ่างเก็บน้ำห้วยลิงโจนใช่ไหม ที่ตำบลห้องแซงนะฮะ ในเขตอำเภอเลิงนกทา บรรยากาศสวยมากฮะ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเต็มทุกแพนะฮะ ตอนนี้เรานั่งรอแพอยู่ ไม่มีแพนั่งเลยนะฮะต้องรอคิว คนที่นั่งแล้วออกนะ
แล้วก็ลองสร้างเองแล้วก็มาวางไว้ตรงเนี้ย
นะ นั่งรอพ่อเขาถ่ายแป๊บ
มาแล้วเว้ยคนมาแล้ว
บรรยากาศ
แป๊บนึงแป๊บนึง
สาวๆรอแพฮะนั่งรอแพ แพไม่ว่างเลย
ค่ะ
นั่งจกอเจเค
เราก็ดูเขาเล่น
ดูเขาเล่นน้ำอ่ะ นั่งดูเขาเล่นน้ำ
เปิดไฟมา
ถ้าเจ้ายางขึ้นเขายางลงเลยปะ
ครับหลังจากนั่งรอนะฮะ นั่งรอสิบกว่านาทีแล้วฮะเนี่ยเราจะนั่งแพตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวคนกำลังขึ้นมานะเดี๋ยวเราจะลงไปแทนนะฮะ ไปสาวสาวสาวๆเดินไปโน่นหาแม่เร็วๆไป
นั่นมันหลังคาไม่ใช่เหรอ
เราได้ที่แล้ว
แต่นัก
ไปแม่ได้ไปสาว เข้าไปแล้วฮะตอนนี้ เดี๋ยวจะได้สาวๆเล่นน้ำตรงนี้ฮะอากาศครึ้มๆแล้วตอนนี้
ลงไป
ไปมานั่งลุกมานั่งรอ ไป
สิบสี่บาท
ไปเดินเดินเดิน รองเท้าไม่ไว้ข้างนี้ลูกเอาลูกมาทำไมรองเท้า มาพอไปนี่ไป รองเท้ามาไว้นี่ แต่แม่กวาดก่อน นะ นี่ฮะแพรเรา
ไม่ค่อยฟินอ่ะ
เดี๋ยวเราสั่งอาหารมากินกันที่นี่นะฮะ ได้แพรแล้วตอนนี้ บรรยากาศนะฮะ
ต้องรอจนเกิด
สาวๆ ตอนนี้เราได้แพรแล้วนะฮะ
แต่เกิดจะขาหนูไม่กล้าลงไปเล่น
ได้ไหม หลังจากนั่งรอ จนปวดขานะฮะ เราได้แพแล้ว สาวๆกำลังเล็งอยู่ว่าจะลงดีไหมนะ เอ๊ะมันน่าเล่นไหมนะสาวๆกำลังเล็งอยู่
หนูไม่กล้าลงไปอ่ะพ่อ
สาวๆไม่กล้าตอนนี้
หนูลงไปตรงนี้มันไม่ได้ค่ะแขนไม่อ่อน
ดูบรรยากาศ
ไม่กล้าเล่นอ่ะ
โอเค อากาศครึ้มๆนะตอนนี้
จริงๆเลยต้องมาเล่นน้ำแล้วก็เปียกแล้วนะ
เอ็มมาเลยลูก มาที่เดิมเลยเนี่ย
ได้ไปตรงนู้นได้ไหมอ่ะ
แม่มีแม่เหรอแม่มา
บรรยากาศเด็กๆเล่นน้ำนะฮะ
เกินปุยมุ้ย
อากาศครึ้มนะฮะตอนนี้ บรรยากาศดีมากครับ
แต่ว่าต้องมีคนฉี่มั่งแหละ ในน้ำเนี่ย
ไปไปลงน้ำกันเร็วๆไปไปเล่นรอเลยเดี๋ยวข้าวมา
เดี๋ยวพากลับนะไม่ได้เล่นนะจะบอกให้เวลาพามาแล้ว
เออเดี๋ยวเข้ามา
สาวๆลงน้ำแล้วตอนนี้
มันอยู่หน้ามือตื้อมาก มัง
ตรงนี้ดิฟอตรงนี้ดิ ตรงนี้ก็น่าจะไม่ลึกเพราะว่า ก็เตือนเออก็เอาเท้ายื่นยื่นไปก่อน เออเดี๋ยวเขาก็มาเนี่ยเดี๋ยวกำลังเดินมา
โอ้มันก็ตื่นตื่นนึงเนาะของเจ้าของแม่
วิอะไรอ่ะ
บรรยากาศนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำห้วยลิงโจนใช่ไหม ในเขตตำบลห้องแซงนะครับอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร เป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวนะฮะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ เด็กสนุกมากนะฮะโดดน้ำ ก็จะเป็นแพนะฮะไงจ๊ะ แล้วจ๋า
น้ำลึกมาก
เย็นไหม
น้ำลึก
เย็นเหรอจ๊ะ
น้ำลึกมาก ลึกมาก
สาวลงเล่นน้ำนะฮะ
ลึกมากเลย
ลึกเลยจ๊ะ ไม่เห็นลึกเลย
ใช่ไหมกลัวคนเหยียบ
ฮะ นี่ไงลูกลอยมาทางนี้ดิน้องโฟ
นี่มาเล่นฝั่งนี้นี่
นี่ไงมาเนี้ยลึกไหมลองเดินดูดิ
อยากโดดลงมาเหมือนคนอื่นนะแต่ไม่กล้าโดด
นั่น พี่เขาบอกบ่เลิกบ่เลิกเดียวอ่ะ
สิวคือขัดใจทำ
แม่อยากโดดอ่ะแม่มันแค่ประมาณนี้เองไม่ลึก ฟังขึ้นไปโอ้ กำลังเล่นดินนะคะ กำลังเล่นดินนะคะ
สิวทำไมมันขัดใจ
แม่ด้วยทำไมน้ำไม่สีนี้
ไปหาสื่อยังไม่สิบเอ็ดแล้ว
แต่บอ แต่บอ
ภาพบรรยากาศนะครับสาวๆเล่นน้ำกันนะฮะ สามสาวเราสนุกมากเลยตอนนี้ ที่แรกไม่กล้าลงฮะ ตอนนี้สนุกมาก สนุกไหมสาวๆ สนุกไหมจ๊ะ นี่น้องอะไรคะ น้องอะไร ไหนมารายงานตัวก่อนเร็วๆสาวๆ มารายงานตัวก่อน มารายงานตัวก่อนเร็วๆ ไหนนี่น้องอะไรคะ ไหน สวัสดีก่อนค่ะน้องอะไร
คนมาแล้ว
น้องอะไรเร็วๆรายงานตัวก่อน ในน้องอะไรทีละคนเร็วๆไหนพูดดี อันนี้น้องอะไร น้องเฟสเหรอนั่นแหละน้องอะไร
สนใจพ่อหน่อยดิ
น้องอะไร
กลัวปลา
น้องโฟน้องฟางล่ะ น้องฟางยกมือขึ้น น้องฟาง ไปแล้ว ไม่สนใจแล้วสาวๆ
กระโดดเลย
ครับบรรยากาศ อากาศครึ้มๆฮะตอนนี้ ไม่ค่อยมีแสงเท่าไหร่นะฮะ ก็จะเอาขึ้นกันแล้วหลายคน คนนั่งเต็มทุกแพนะครับต้องนั่งรอคิวยาวเลยนะฮะ คนมาเที่ยวเยอะมากฮะที่แพเรา ตอนนี้สาวๆเล่นน้ำนะฮะสนุกมากเลย อากาศครึ้มๆนะฮะวันนี้ฝนตก
มามาแข่งกันว่าผู้ใดสิฮอดนี่ก่อน
ฝนตกครับวันนี้ ตอนนี้ฝนตกนะฮะบรรยากาศ ฝนลงนะฮะตอนนี้
ห้องน้ำแล้วไปอีกเขาก็หนาต่ำ
สาวๆเล่นน้ำหนาวไหมสาวสาว สาวๆหนาวไหมจ๊ะ
ไม่หนาว
หนาวไหนไม่หนาว
ไม่หนาว
ทางสั่นกึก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  สาวๆเล่นอะไรกันนะ สาวหนาวแล้ว <laughs> ฝนตกนะตอนนี้บรรยากาศ
แต่มีคนมาแล้วแพ้ห้าน่ะ ไม่รู้แล้ว
เนาะ นี่จ่ายตังค์เลยที สาวๆเล่นดินกันแล้วครับเนี่ย
ไปนั้นน่าจะสนุกเรา
นี่ฝนตกนะฮะ แพเราโยกโคงเคงโคงเคงอยู่ตอนนี้
โอ้ใช่ไหมเฮ้ย
บรรยากาศนะฮะฝนตกตอนนี้
ดูไหมเนี่ยหมาตะกุยน้ำนี่
โอ้
ดูมันดำน้ำ
ฟรีไฟ เฮ้ยจะเหยียบไฟน้ำ
ยัง
ฮะ
เอามามาดำน้ำแข่งกันใครจะใครจะนานสุดมานะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งเดี๋ยว
ท่าปลาดาว
วางอย่าเพิ่งดิยังไม่นับเลย
แล้วจะจับทำไม
เอออย่าจับกันลูก
เอาพร้อมยังพร้อมยัง
อย่าไปกดกัน
นับแล้วนะนับหนึ่ง นับสอง
ใครดำนานห้ามโกงกันนะ
มา
แม่จะดูนับหนึ่ง
ออกไปข้างนอกดิ
นับสองโฟพร้อมยังนับสาม
อย่ามาเกาะดิ
มา
ออกมาห้ามก่อใครก่อฟาว
มา
ไปเกาะนอกเออ
เอาดีๆเบสยืนนิ่งๆก่อน
เป็นอะไร
โอเคยังนับหนึ่งนับสองนับสามลง ขี้โกงอ่ะโฟกับเฟสอ่ะขี้โกงแพ้
หนูขึ้นก่อน
แพ้แล้วฟังชนะแบบชัวร์ๆ
เอา อะไร หนูขึ้นมาก่อนฟังอีก เอาใหม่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 ไปเลยมา
อ้าวนับนะนับหนึ่งนับสองนับสามลง
น้องหนังกันเลย
นี่ลงไอ้ฟอร์
น้ำพ่นจมูกอ่ะ เดี๋ยวเพิ่งเอาไป
ตัวโกงอีกแล้ว สาวๆเล่นน้ำกันนะ
เฟสชนะ
บรรยากาศครึ้มๆนะครับวันนี้บ่ายสามโมง
เนียนอยู่เนียนอยู่ เนียนอยู่โคโชเนียนอยู่ ยังนิดนึง
โพชนะโอ้ยเฟ
ฝนตกครับเมื่อกี้
อะไร
สชนะ
นี่อะไรเนียนอะไร
อากาศก็เลยครึ้มๆนะฮะ
อะไรเนียนอยู่อ่ะโอ๊ยน้ำ
คนก็นั่งเต็มทุกแพนะครับตอนนี้
ไม่ได้กินข้าวไม่ยังเล่นได้ที่นี่อ่ะ
ก็ยังไม่มาเลยลูกน้ำก็ยังไม่มีเลยปลาก็ไม่มา
แต่แพมีคนก็เปิดเพลงด้วย
อยากเป็นห่วงยาง
ส้มตำก็ไม่เห็น
เขาลืมที่เราสั่งไว้หรือเปล่า ทำ ไปไหน เอาว่านี่หน่อย อยากเล่นด้วยอ่ะ
ตูนก็ไม่
ตอนนี้
ดูช่วยฉัน
นี่มาแม่ลูกขยับมากินน้ำนอง
ปลาเผาเรามาแล้ว
ยังเล่นด้วย
ปลาเผาปลาเผาน้ำแข็งมาแล้ว มันไม่แก้วพี่
เล่นรับไปหาเรา
น้ำแข็งโค้ก ปลาเผามาแล้วส้มตำยังไม่มาฮะตอนนี้ สาวเล่นน้ำหิวแล้ว
ไม่ยังปากก็สั่น
หนาวแล้วสาว
นี่ดีมันจะลม
เราได้หมามาเลยนะเราไปเล่นน้ำ ฟัง
ปลาเผากัน
พี่พิมกินในโลกมามาขยับมากินน้ำนองนี่แล้วเร็ว
รอส้มตำนะฮะยังไม่มา อีกรอบแล้วฮะสาวๆรอบแรกปลาเผาหมดแล้ว
Acting ได้ป่ะฉันไม่ได้ออก
เนี่ย
acting จริงเธอ acting
ตำ ส้มตำนะฮะเพิ่งมา หนาวอีกแล้ว แต่ปลาเผาหมดไปแล้วหนึ่งตัว
ขอพี่มาม่าหน่อยดิ
เหลือแต่ซาก
ใช้มือทำโดยเฉพาะแล้วนะอร่อยดี
อันนี้ส้มตำมานะฮะ ตำซั่วตำซั่ว
พูดจะเมื่อกี้ร้านนั้นเนี่ยคือที่เราเห็นนะพวก
สาวๆหนาวแล้วคันนี้ แดดไม่ออกใช่ไหม
ฝนตก
น้ำก็หมดแล้วนะสาวๆ
น้องไม่เอาอะไรเนี่ย
นี่ของใคร เอาน้ำแข็งใส่ดูลูก
บรรยากาศแดดไม่ออกเลยบ่ายสามแล้ว
เราขี่ครอบครัวมาเล่นน้ำกัน
มามาเอาน้ำแข็งมาเขยา
สาวๆหิวแล้วครับ เดี๋ยวสาวกินข้าวก่อนนะฮะ
นี่ของเฟซนะลูก
วันนี้เราจะมาให้อาหารเต่านะ
ตาตาตา
แม่ขึ้นแรงจังเลย
ไหนฮะเต่าเรา เต่าน้อย นี่ฮะเต่าน้อยงามโอ้ยให้อาหารเต่า เต่าเรามาอีกตัวแล้วฮะ เต่าว่ายน้ำมาแล้วหนึ่งตัว
เออจบแล้วครับ
เราจะให้อาหารเต่านะฮะ
ต้อง
ไหนฮะ อาหารเต่าจ้ะอ่าเต่าน้อยเรา งามเต่าน้อยเรามาอีกแล้วตัวหนึ่ง เต่าเต่า
เธอ
เต่าน้อย
เอาโรตีไหมลูก
เต่าน้อยมาอีกแล้วฮะ เต่าน้อยเรางาม เต่าน้อยสามตัวเราวาย เล่นน้ำเก่งมากเต่าน้อยเรา บรรยากาศดีมากฮะเด็กๆเล่นน้ำไม่ยอมขึ้นเลย
หนาว
ฟ้าครึ้มมาวันนี้ อากาศครึ้มครึ้ม
น้ำมันขึ้นเนี่ย
เราเล่นน้ำชอบมากเลย
เล่นเรื่อง
ไม่ยอมขึ้นเลย บรรยากาศอ่างเก็บน้ำ ห้วยลิงโจน ที่ตำบลห้องแซงนะครับอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ บรรยากาศดีมากครับ
ก้อนผลใหม่ อ้าวหนึ่ง
บรรยากาศนะครับหลังจากฝนตกเมื่อกี้นะครับ นี่แพของเรานะฮะ ให้เรานั่ง ยังไงสาวๆ ตอนนี้จะพาสาวๆกลับแล้วฮะ หลังจากเล่นน้ำเสร็จแล้ว
มันมีคนสาดน้ำใส่เรา
ตอนนี้สี่โมงเย็นแล้วฮะ
เขาเลิกเล่นน้ำกันยัง
นี่ ยัง
โอ้น้ำอะไรนี่
บรรยากาศนะฮะ อ่างเก็บน้ำห้วยลิงโจน
เขาเขาขึ้นมาได้ยังไงอ่ะ
หืม
เขาขึ้นมาได้ยังไง
ตอนนี้จะพาสาวๆกลับแล้ว
เขาขึ้นมาทำไมอ่ะ
ฮะ
ทางมันไปไม่ได้ เขาขึ้นมาทำไมมาสาดน้ำดีไหม
สาวๆ
กลัว
ตอนนี้เล่นน้ำเสร็จแล้วฮะจะพาสาวๆกลับบ้านแล้วฮะ ไป
จะสาดน้ำไหมเนี่ย หนาวก็หนาว
ไม่รู้ คงไม่สาดแล้วแหละ คงไม่มีใครสาดแล้วลูก
เขาเริ่มจากจับ ดีดีดี
โอเคครับคลิปนี้พาสาวๆกลับบ้านนะครับผม สาวๆบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายกลับบ้านแล้วฮะ